บรรยากาศโรงอาหารของเรานะคะทุกคน นี่คือโรงอาหารบริษัทเบนซ์มาร์คค่ะ ที่เราขายของอยู่ วันนี้เรามาเตรียมของกันนะคะ เตรียมของไว้รอขายพรุ่งนี้ค่ะ ก็จะมีเมนู 4-5 อย่างนี่แหละที่เรามาเตรียมไว้ เพื่อจะได้เป็นการเสียเวลาของพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาถึงก็จะได้จวดจ้าดเลยค่ะ ก็จะเร็วขึ้นประหยัดเวลาขึ้น ทุกๆวันอาทิตย์เราก็จะมาเตรียมของนะคะ นี่คือบริเวณของบริษัทนะคะ บริษัทเบนซ์มาร์ค เนี่ยบริเวณโรงงานเขา อันนั้นคือตึก2ของเป็นตึกออฟฟิศค่ะ ตึก2ออฟฟิศ อันนี้จะเป็นตึกของพนักงานรายผลิตค่ะ ข้างในผลิตเครื่องมือแพทย์ เนี่ยค่ะ ประตูทางเข้า พนักงานมากกว่า 2,000 คนนะคะทุกคน โรงอาหารใหญ่นะ ฝั่งโน้นก็มี แต่เราไม่ได้เดินไปนะ นี่เราจะอยู่ตรงครัวข้างหลังร้านค้า ร้านค้ามีทั้งหมด 7 ร้านค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมของกันอยู่ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ6 โมงละ เตรียมของเสร็จกลับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นจานชามของบริษัทเขา มีไว้ support ให้กับแม่ค้าพ่อค้า แล้วก็จะมีคนล้างให้เราด้วยนะคะ